สวัสดี มืดแล้วอ่ะ เลยมาให้ดูท้องฟ้าวันนี้จ้ะ นี่หน้าบ้านนะคะ นี่แหม่มถ่ายหน้าบ้านนะ ดูท้องฟ้าสิ สวยไหม มืดครึ้มเลยนะ เหมือนฝนจะตกนะคะ นี่นะคะ แต่ก็ไม่น่าตกหรอกเนาะ แต่อากาศเหมือนฝนจะตกเลยค่ะ มีลมเย็นๆมานะคะ นี่ค่ะนะคะ นี่นะคะ นี่ก็คือหน้าบ้านแหม่มนะจ๊ะ นี่แหม่มยืนอยู่หน้าบ้านนะเนี่ย ถ่ายท้องฟ้าค่ะ <laughs> เงียบๆเนาะ คือมันเงียบอะ ก็เลยมาถ่ายท้องฟ้าให้ดูนะคะ <laughs> คิดถึงกันหรือเปล่า <laughs> นะจ๊ะ นี่คือท้องฟ้านะ ฝั่งตะวันตกนะคะ แสงอาทิตย์ก็เริ่มจะลับขอบฟ้าแล้วนะคะ นี่ค่ะ มองเห็นกันหรือเปล่าเนาะ นะคะ มีใครมองเห็นกันบ้าง นี่แต่ดาวนะจ๊ะ มีดาวแล้วนะคะ ระหว่างต้นยางสองต้นนี้นะจ๊ะ มีดาวเนาะ น่าจะเขาเรียกว่าดาวเหนือนะ ในกล้องไม่เห็นนะคะ นะคะ แล้วก็เดือนค่ะ นี่ค่ะ เดือนค่ะ มีเดือนแล้วนะคะ แต่ดาวยังไม่เห็นนะ อ๋อ เห็นนิดหน่อยนิดหน่อยนี่ค่ะ นี่ดาว ดาว ดาว เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นะคะ วันนี้เดือนไม่เคียงดาวนะคะ ดาวไม่เคียงเดือนนะจ๊ะ เดี๋ยวมืดๆก็จะเห็นดาวเคียงเดือนนะจ๊ะ นะ ตอนนี้ก็เห็นเดือนแล้วนะคะ นี่ค่ะเดือนนะ เห็นไหม นี่ค่ะเดือนค่ะ ก็ใกล้มืดแล้วมันก็จะเงียบกันนะ นี่เดือนนะจ๊ะ นี่เดือน เดือน เดือน นี่ดาวค่ะ นี่เดือน ดาว ดาว นี่เห็นไหมคะ ดาว นี่ นี่ดาว <laughs> ยังอุตส่าห์จะถ่ายเนาะ อ๋อ แหม่มก็เป็นคนชอบธรรมชาติเนาะ แบบนี้นะ เงียบๆนะ ตอนนี้เลไลก็เริ่มร้องแล้ว นี่เดือนอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ ยังห่างอยู่นะ เดี๋ยวพอสักทุ่มสองทุ่มนะ ทุ่มสองทุ่มก็ดาวก็จะเคียงเดือนเนาะ นะ เคยเห็นนะ ดาวเคียงเดือนนะ แต่ทีนี้มันถ่ายไม่ติดนะ อันนี้ยังถ่ายติดแล้วนะ นี่จ้ะนะคะ นี่ค่ะ นี่นะ ตะวันเริ่มลับขอบฟ้านะจ๊ะ ก็ นี่ก็ 6 โมงเองนะเนี่ย มืดแล้วนะคะ นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าต้นยางบังเนาะ นะคะ นะคะ นี่ท้องฟ้าหน้าบ้านนะคะ รอบบ้าน อันนี้ฝั่งตะวันตก นี่ก็คือหน้าบ้านจ้านะคะ นี่ก็แสงไฟ บ้านเพื่อนบ้านนะจ๊ะนี่แสงไฟเพื่อนบ้านเนาะ นะคะ นี่ค่ะท้องฟ้าวันนี้นะ เนี่ยมืดหมดเลยค่ะนะ มืดเหมือนฝนจะตกเลยจ้ะนะ เนี่ย มันจะมองไม่เห็นภูเขาแล้วนะคะนี่คือภูเขานะคะ ภูเขาหน้าบ้านนะจ๊ะนี่คือช่องว่างระหว่างภูเขาเนาะ เริ่มมองไม่เห็นอะเมฆมันมืดหมดเลยอะเหมือนฝนจะตกเลยนะจ๊ะ นะคะ นะคะ ก็มาถ่ายให้ดูค่ะ นี่ นกเริ่มบินกลับรังแล้วนะคะ เสียงจิ้งหรีดก็มาแล้วนะ นะคะนี่ค่ะ นะคะ นะ นะคะ นี่ค่ะ นะคะนี่ก็คือหน้าบ้านแหม่มนะนี่ นะจ๊ะ นี่ค่ะ หน้าบ้านแหม่มนะจ๊ะ เนี่ยฝั่งนี้มืดหมดแล้วค่ะ มืดเหมือนฝนตกอะแหละนะ นะคะ ก็มาให้ชมนะจ๊ะวิววันนี้ ถ่ายวิวบ้านที่กำลังจะมืดลงนะคะกับท้องฟ้าที่ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะจ๊ะนะคะตอน6 โมงกว่าๆเองนะ นะจ๊ะ บรรยากาศก็เงียบแล้วนะคะลมเย็นๆมาเนาะไม่แน่ใจว่าตกที่ไหนหรือเปล่านะวันนี้นะ นะ พอแดดร่มลมตกอากาศก็เย็นเลยนะคะ จ้านะคะ นี่นะ เนี่ยบ้านแหม่ม <laughs> เปิดไฟไว้นะเปิดประตูไว้บานเดียวนะจ๊ะ มืดหมดแล้วค่ะนะคะ นะคะ เนี่ย นี่ก็เดือนแหละนะ นี่แหงนขึ้นไปก็เจอเดือนเลยนี่นะคะ นี่ก็คือดาวนะจ๊ะนี่ค่ะ นะคะ ดาวก็อยู่ข้างๆต้นยางนี่เลยนะคะต้นยางที่สูงๆเนี่ยนะ นะคะ โอเคจ้า <laughs> ด้วยความเงียบเนาะเลยมาถ่ายวิวให้ดูนะจ๊ะ ก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะ <laughs> มันเงียบเนาะนานๆจะมีเสียงรถสักคันหนึ่งนะ โอเคนะจ๊ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้านะคะ นะคะนี่ วิวบ้านแหม่มเนาะ โอเคนะจ๊ะ นะคะ บ๊ายบายจ้า